3 วันแรกหลังจากที่ทานไปเนี่ยอาการปวดนี่คือเบาลงแบบเห็นได้ชัดมากนะคะ แล้วพอทานไปได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ยอาการชาที่มือนะคะที่แขนเนี่ยก็คือหายไปเลยค่ะ วันนี้เก๋จะมาเล่าอาการปวดคอบ่าไหล่ของเก๋ให้ฟังนะคะ ว่ามีอาการปวดมากขนาดไหนนะคะ คือปวดคอบ่าไหล่นะคะ จนบางครั้งนะคะ มันปวดมากจนร้าวขึ้นหัวนะคะทำให้มีอาการมึนศีรษะ แล้วก็มีอาการเหมือนจะวูบบ่อยๆนะคะ แล้วก็ปวดมากไป ลงสะบักนะคะ ลงไปที่หลัง หรือบางทีเนี่ยจะมีอาการชาที่มือนะคะ แล้วก็มีปวดไปถึงขาด้วยนะคะ ซึ่งเป็นอาการของออฟฟิศซินโดรมนะคะ ที่ อยู่ท่าเดิมนานๆนะคะ จนวันหนึ่งนะคะ เก๋ได้มารู้จักกับสารสกัดตัวหนึ่งโดยผ่าน พี่ที่รู้จักท่านหนึ่งนะคะ คือเขา ทำธุรกิจเกี่ยวกับสารสกัดตัวนี้นะคะ ซึ่งเป็นสารสกัดเฉพาะทางเกี่ยวกับ กระดูกโดยตรงนะคะ เก๋เห็นรีวิวของเขาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ของคนที่ กินสารสกัดตัวนี้แล้วมีอาการดีขึ้นบางคนเนี่ยนอนจากนอนติดเตียงนะคะ สามารถที่จะลุก เดินได้นะคะ หรือบางคนนี่ปวดมากจนไม่สามารถทำงานได้นะคะ เป็นความทรมานมาก ก็สามารถหายปวดนะคะ แล้วสามารถกลับมาทำงานได้เป็นปกติใช้ชีวิตประจำวันได้เป็นปกติมีความสุขมากขึ้นในการใช้ชีวิตนะคะ เก๋ก็เลยได้ลองทานนะคะ จากที่ได้ลองทานดูนะคะ3 วันแรกหลังจากที่ทานไปเนี่ยอาการปวดนี่คือเบาลงแบบเห็นได้ชัดมากนะคะ แล้วพอทานไปได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ยอาการชาที่มือนะคะ ที่แขนเนี่ยก็คือหายไปเลยค่ะ ก็คือตอนนี้ไม่รู้สึกชาแล้วนะคะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าโหมันแบบ มหัศจรรย์มากนะคะ ก็เลย อยากจะมาแนะนำให้หลายๆคนได้รู้จักสารสกัดตัวนี้นะคะ ซึ่งเก๋คิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่มีอาการเช่นเดียวกันกับเก๋ ไม่ว่าจะเป็นออฟฟิศซินโดรมหรือคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับกระดูกทับเส้นนะคะ เป็นโรคเกี่ยวกับกระดูกไม่ว่าจะเป็นรูมาตอยด์โรคเกาต์ โรคข้อเสื่อมพวกนี้นะคะ ถ้าได้รู้จักสารสกัดตัวนี้และลองเปิดใจทานดูนะคะ เก๋เชื่อว่า จะทำให้ทุกคนเนี่ยหายหรืออาการดีขึ้นมากนะคะ ซึ่งตรงนี้เก๋อยากจะแบ่งปันนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เป็นประโยชน์มากสำหรับการที่คนคนหนึ่งมีความทุกข์ทรมานจากความเจ็บปวด และสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้เนี่ยเก๋เชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ อยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะคะ หรือปรึกษาอาการนะคะ สอบถามเก๋มาได้เลยนะคะ ยินดีให้คำแนะนำนะคะ